กฎใหม่ในเดทแรกค่ะ จะเดทครั้งแรกนะคะ ก็ต้องมีกฎนะคะ เริ่มต้นจากการเป็นคนตรงต่อเวลานะคะ การตรงต่อเวลานี้บ่งบอกถึงการมีวินัยของเรานะคะ มีวินัย มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีความสุภาพนะคะ ขณะที่เดทแรก แล้วก็แต่งตัวไปเดทก็ให้เหมาะกับสถานที่ เหมาะกับกิจกรรมที่จะไปทำด้วยกันนะคะ เมื่อเจอแล้วก็อย่าพยายามคุยเรื่องส่วนตัวมากเกินไป เพราะว่าทำให้เขาเบื่อ เดทครั้งแรกควรที่จะสร้างความประทับใจให้กับคู่ของเรา การคุยเรื่องส่วนตัวมากเกินไปทำให้เขาอึดอัดไม่อยากที่จะฟังนะคะ แล้วก็อย่าคาดหวังมากเกินไปนะคะ การไปเจอกันครั้งแรกอาจจะไม่เหมือนสิ่งที่ผ่านมาเรื่องที่คุยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรายังไม่ได้เจอตัว การที่เราไปเจอเราอาจจะไม่ใช่คนที่เราชอบก็ได้นะคะ ให้เผื่อใจไว้นิดนึงนะคะ เอ่อ เมื่อเจอได้เดทครั้งแรกก็ให้มีความสนุกสนานคุยเรื่องทั่วๆไปค่ะ อะไรที่เครียดก็ไม่ควรที่จะมาคุย ทำตัวให้เบาสบายสบาย ทำให้คู่คุยไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ การที่เดทครั้งแรกเนี่ย ความสนุกสนานจะทำให้มีการสานสัมพันธ์ต่อได้ และที่สำคัญก็คือ อย่าดื่มแอลกอฮอล์ขณะที่ไปพบเดทแรก เพราะว่าจะทำให้เรานี่ขาดสติ ขาดสติแล้วก็เผลอพูดอะไรที่แบบไม่เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์ไปเดทแรก แล้วขณะที่คุยกับเขาอ่ะ อย่าคุยโทรศัพท์มากเกินไป เพราะว่าในความรู้สึกของคนที่อยู่ข้างๆ เมื่อเราคุยโทรศัพท์กับคนอื่น เหมือนกับว่าเขาไม่ใช่คนสำคัญ ยังมีภาระอะไรเยอะแยะมากมายทำให้เขาเบื่อค่ะ ควรที่จะให้เกียรติเขาแล้วก็ให้ความสำคัญเขา การโทรศัพท์นี้ถ้าไม่คุยโทรศัพท์ขณะที่ที่เดทกันครั้งแรกก็ถ้าถ้าหยุดได้ก็ควรหยุดนะคะ ประเด็นสำคัญก็คืออย่าชวนเขาคุยเรื่องแฟนเก่าค่ะ การที่ไปพูดถึงแฟนเก่านี้เขาจะไม่สบายใจทันที ก็ไม่ไม่ควรที่จะพูดถึงนะคะ แล้วก็พยายามพูดจาดีๆ อย่าทำลักษณะเหมือน เหมือน ลักษณะเหมือนพูดเสียดสีหรือพูดพูดว่า ให้คนอื่นหรือพูดในสิ่งที่ลบๆพยายามคิดบวกแล้วก็พูดบวกไว้นะคะ อย่าลืมนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆอย่างนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามดรดาร์ลิ้งปิ๊งรักใหม่วัยห้าสิบด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนๆประสบผลสำเร็จในเดทแรกนะคะให้เจอคนรักที่ใช่แล้วก็มีความสุขตลอดไปด้วยค่ะ